ไม่ว่าจะเจอความจริงแบบไหน เราต้องก้าวข้ามมันไปให้ได้ ทิพยประกันภัยไม่เคยหยุดพัฒนา เพื่อให้คุณกล้าเผชิญกับทุกความจริงได้ตลอดไป จริงจังกับภัยจริงใจกับคุณ เจ็ดสิบสอง ปี ทิพยประกันภัย
สวัสดีครับ ธรรมะธัมโมโง่กันอยู่ได้ ในวันนี้เนี่ยอยากจะชวนแลกเปลี่ยน ไปถึงท่านที่ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ย้ำนะครับ ภาษาที่เราใช้นั้นเป็นเพียงถ้อยคำสมมุติ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าแม้แต่พระองค์ท่าน ก็ยังไม่สามารถใช้ภาษาสื่อความหมาย ในเนื้อหาแห่งธรรมที่เป็นจริงตามสภาวะธรรมชาติได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เรามาทำความเข้าใจคำว่าปฏิบัติกันก่อน ซึ่งความหมาย คำว่าปฏิบัติธรรมนั้น โอ้โหมันตีความกันไปได้หลากหลาย และ ใน กระบวนการของการตีความนั้นก็นำพาไปสู่การปฏิบัติ ที่ ผิดทิศผิดทางนะครับตีลังกา ก่อให้เกิดมลภาวะจิตใจซึ่งเราเรียกกันว่าบาปก็มี ทำให้เกิดอาการ ก่อบุญกุศลขึ้นมาบ้างแต่ก็ไปไม่สุดทางชะงักงัน นะครับ ค่อยๆกระดึบกระดึบกันไป และ ทางที่จะ ตรง มุ่งสู่คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผมแยกออกมาเป็น สามเรื่องด้วยกันไอ้เรื่องที่ผิดทิศผิดทางเลยฟันธงเลยครับ ก็คือกระบวนการการชักชวนการปฏิบัติธรรมของวัดพระธรรมกายที่ต้องระบุตรงๆแบบนี้เนี่ยนะครับเพราะ การปฏิบัติธรรม ที่ พยายามให้เกิดนิมิต เห็นลูกแก้วนะครับ ทำไมถึงบอกว่าผิด เพราะ เวลา เราปฏิบัติ จะให้เห็นนิมิตเห็นลูกแก้วนั้นแสดงว่า เราจะต้องเพิ่มความมีตัวตนของเรา ความมีตัวตนคืออะไรความมีตัวตนก็คือใครล่ะ ที่เป็นผู้เห็นลูกแก้ว แล้วจะเห็นไปทำไม ก็เห็นไปเพื่อตอบสนองอารมณ์ความมีตัวตนของเรา บวกกับ การสอน ว่า ทำบุญแล้วจะรวยจะรวยจะรวย ซึ่ง ก็ต้องถือว่าเป็นคำสอนที่ผิด คำสอนที่ถูกต้องคืออะไร ทำบุญแล้วรวยแน่นอนแต่อย่าไปยึดติดอย่าไปหวังรวย ครูบาอาจารย์ไม่ต้องบอกพระไม่ต้องบอกนะครับพระธรรมชโยไม่ต้องบอกจิตังเมรวยรวยรวยเพราะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านบอกไว้แล้ว ทานที่หยอดลงไป เป็นเมล็ดข้าว เพียงหนึ่งเม็ดเปรียบเทียบนะครับเป็นเมล็ดข้าวเพียงหนึ่งเม็ดข้าว ก็จะเติบโตมาเป็นหนึ่งต้น มีหลายรวง รวงก็มีหลายเม็ดเห็นไหมครับ หยอดไปหนึ่งออกมาเป็นร้อยเท่าพันเท่า ก็จะต้องมีองค์ประกอบเพิ่มเติมเช่นเมล็ดข้าวนั้นต้องเป็นพันธุ์ดีและดิน ที่ไปปลูกก็ต้องเป็นพันธุ์ดีเมล็ดข้าวก็หมายถึงทรัพย์ที่เรามาทาน ดินก็หมายถึงผู้ที่รับทานนั่นเอง แน่นอนครับ ทำทานย่อมได้รับผลตอบแทนเป็นร้อยเท่าพันทวีดังนั้น ใครที่จะมาตอกย้ำ ว่าทำบุญแล้วรวยแล้วรวย ก็เขาพูดตาม คำสอนของพระพุทธเจ้า และผิดบาปตรงไหน อ่ะมันผิดบาปก็ตรงที่ ไป ยุยงสร้างเสริมให้ผู้คนมีกิเลสขึ้น ซึ่งมันสวนทางกับคำสอนของพระพุทธเจ้า อันเป็นสาระอันเป็นหลักการคือเราจะต้องทิ้งตัวตน เพราะ ตัวตนเราไม่มีมันเป็นเพียงแค่อุปทานที่เรายึดมั่นถือมั่นมันขึ้นมา เห็นไหมครับสวนในหลักการเพราะสอนให้สร้างกิเลสมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น อ่ะ แบบที่สองนะครับได้บุญ บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับถือว่าเป็นการเริ่มต้นแต่ จะเป็นการเริ่มต้นที่ทำให้เสียเวลาอย่างยาวนาน นั่นก็คือการปฏิบัติธรรมที่เราพูดกันว่าโอ้ไปนั่งสมาธิกัน นะครับ คำว่าไปนั่งสมาธิกันเนี่ยผมจะ ทวนว่า ความหมายของคำว่าสมาธิในคำสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น คือ การมี สติครับ ทีนี้ การไปนั่งสมาธิและทำให้เกิดภวังค์นะครับ เข้าสู่สมาธิที่ดิ่งลึกนะครับซึ่งมีเป็นสามระดับที่ก็เขียนเป็นตำราไว้ก็คณิกะอุปจาระอัปปนาสมาธิหรือเป็นฌานหนึ่งสองสามสี่ ยิ่งลึกเข้าไป ก็ ยิ่งเดินผิดทาง ปฏิบัติลึกเพ่ง โอ้โหเกิดอภิญญาขึ้นแต่มันเป็น โลกี อภิญญา โลกีอภิญญาแล้วอะไรครับมีฤทธิ์มีเดชเหมือนพวก พ่อมดหมอผีหรือเนนแอร์อย่างนี้เป็นต้นมีฤทธิ์จริงนะแต่มันเป็นฤทธิ์ที่ ก่อให้เกิดบาปนี่สำหรับพวกที่มีฤทธิ์แต่ พวกเราก็จะรู้สึกแบบนี้โอ้โหคิดว่าใครมีฤทธิ์และเป็นพระอรหันต์เป็นที่ที่จะพึ่งพาได้ พึ่งไม่ได้นะครับ ทำไมบอกพึ่งไม่ได้เพราะพระพุทธเจ้าพระองค์ท่านก็บอกว่า แม้แต่พึ่งพระองค์ท่านก็พึ่งไม่ได้ พระองค์ท่านไม่สามารถแก้กรรมให้ใครได้พระองค์ท่านไม่สามารถใช้ อิทธิฤทธิ์อำนาจใดๆที่ไปทำให้ผู้คนบรรลุธรรมได้ถ้าท่านทำได้นะครับ พระองค์ท่านภาวนาตัวมาเพื่อปลดปล่อยสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่ต้องให้เวียนว่ายตายเกิดต่อไปถ้าองค์ท่านมีฤทธิ์ทำได้ท่านจะทำให้สัตว์ทั้งหลายหลุดพ้นไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไปแต่นี่ทำไม่ได้พระองค์ท่านบอกว่าพระองค์ท่านทำได้เพียงแค่เป็นครูผู้ชี้แนะแนวทางนั้นแหละ ดังนั้น การนั่งสมาธิที่นำไปสู่ความสงบเนี่ยนะครับมันก็ได้ความสงบนะ เพ่ง เกิดนิมิตเกิดอิทธิฤทธิ์มันก็ได้ฤทธิ์แต่มันไม่ได้นำพาไปสู่การพัฒนาจิตใจ ที่ จะหลุดพ้นไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไปนะครับอันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับว่า อย่าไปติดยึดกับการนั่งสมาธิ นะ สมาธิมันทำแบบไหนก็ได้ให้มีสตินะครับมันไม่มีรูปแบบ ไอ้ที่ตำรามาเขียนนะบอกว่าโอ้มีวิธีที่จะเพ่งที่จะทำร้อยแปดพันเก้า เราก็คิดค้นมาเองก็ได้ครับจะทำอะไรเหมือนกับที่ผมเคยเรียน ว่าการทำสมาธินั้น ย้ำคือการทำสติ ทำไม ต้องย้ำว่าคือการทำสติก็เพราะ เวลาเราจะทำสมาธินั้นมันมีจุดมุ่งหมาย นะ จุดมุ่งหมายระดับธรรมดานะทั่วๆไปคือฉันมีทุกข์ ก็ อยากให้ พ้นทุกข์ อีกประเภทหนึ่งครับก็ไปบนไว้ นะจะแก้ปัญหาสุขภาพความทุกข์ต่างๆหรืออยากร่ำรวยมันก็ไปบนบานศาลกล่าวแล้วก็มานั่งสมาธิ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องตัวตนทั้งสิ้น นั่งสมาธิแก้ทุกข์ก็ตัวตน เพราะที่ทุกข์นั่นก็คือตัวตนเพราะเราไปยึดความเป็นตัวตนเราไม่มีตัวตนนะ ผมพูดซ้ำบ่อยๆนะครับเพื่อตอกย้ำให้เห็น ว่า เราไม่มีตัวตนเพราะการนั่งสมาธิเนี่ยนะครับ ต้องมีจุดมุ่งหมาย ไปเพื่อทำลายอุปทานความเป็นตัวตนของเรา ที่การจะทำลายเนี่ยมันต้องเริ่มต้นด้วยความเข้าใจครับท่านผู้ชมว่าไอ้ที่เรายึดว่าเป็นเราเนี่ยมันประกอบไปด้วยสิ่งที่เรียกว่าร่างกาย นะธาตุทั้งสี่ แต่ผมลงลึกหลายครั้งลงซ้ำอยู่นั่นแหละ ว่ามันก็คือพลังงานที่มาอัดแน่นกันจนกลายมาเป็นอะตอมมีอิเล็กตรอนโปรตอนและต่อมามารวมกันเป็นธาตุจากธาตุก็เป็นเซลล์เป็นเนื้อเยื่อ เป็นองค์ประกอบของร่างกาย สัตว์ทั้งหลายที่มีเนื้อหนังมังสาก็ได้แก่ความเป็นมนุษย์กับสัตว์เดรัจฉานนะครับ อีกด้านหนึ่งก็คือ สิ่งที่เราเรียกว่านามนะครับ อีร่างกายเรียกรูปอีนามอีนามนี่ว่าเนี่ยนะครับ เราสังเกตได้เลยไม่มีคำว่าจิตนะครับมันคือขันธ์สี่ที่เรียกว่าเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณและผมก็พยายามจะมาใช้ภาษาเข้าใจง่ายๆว่ามันคือกระบวนการการทำงานของจิต มันทำยังไง นะมันก็ทำการรับรู้ต่อสิ่งที่มันไปสัมผัสรูปรสกลิ่นเสียงเย็นร้อนอ่อนแข็งและรวมทั้งธรรมารมณ์ก็คือความรู้สึกนึกคิดต่อเรื่องอดีตหรือจินตนาการ ไปในอนาคตนั่นมันรู้หลังจากรู้เสร็จมันก็จะจำไว้ว่า เฮ้ย ที่มึงรู้เนี่ยนะ มันเกิดความรู้สึกชอบไม่ชอบเฉยๆนะแล้วก็ จำไว้เหมือนที่ผมว่าแล้วหลังจากนั้นกับอุปทานของความเป็นร่างกายมันก็เอามาปรุงแต่ง <laughs> เป็นสนธิญาณนะเป็นคนโน้นคนนี้นะแล้วหลังจากเป็นสนธิญาณแล้วเป็นไงอ่ะสนธิญาณก็ต้องมีเงินมีทองมีชื่อเสียงมีรถมีบ้าน อ่ะมีหมดแล้วเป็นไงเนี่ยก็แก่ แก่เนี่ยแบบนี้ เจ็บ แล้วก็ตาย มันเป็นความจริงที่มันจะเป็นใครอะไรก็ตามแต่มันจะต้อง เกิดมาแล้วแก่เจ็บตายมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ อ่ะทีนี้พอเราเข้าใจแล้วนะว่าอีกความเป็นอุปทานเราเนี่ยนะมันมีสิ่งที่เราเรียกว่า เนื้อหนังมังสาร่างกายนะกับการรับรู้ของจิตเราไม่ได้พูดถึงเรื่องจิตเลยอ่ะจิตเนี่ยมันก็มีสภาพของมันอีกอันหนึ่งครูบาอาจารย์ท่านบอกมันเป็นคลื่นผมก็เปรียบเทียบอนุมานให้นึกเหมือนกระแสไฟฟ้าแล้วกันนะพอเราอนุมานได้แบบนี้เราก็มาทำความเข้าใจว่าจิตเนี่ยมันมีคุณสมบัติของมัน คุณสมบัติของมันเนี่ยอันแรกมันไปสัมพันธ์กับขันธ์สี่มันก็ปรุงแต่งสร้างอารมณ์ ตลอดเวลาให้เราโกรธเกลียวโมโหโกรธาได้เมื่อไม่ได้ดังใจจากการโลภโกรธหลงอะไรก็ว่ากันไปมันเป็นแบบนั้น ครับมันทำงานไปแต่ด้านหนึ่งเนี่ยมันมีเครื่องมือทำงานในการที่เรียกว่าสตินะ ทีนี้ จิตเนี่ยมันมีคุณสมบัติต่อไปว่าถ้าทำอะไรซ้ำๆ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 ซ้ำซ้ำเรื่อยๆมันจะเกิดความชำนาญ ที่ความชำนาญจากอุปทานเนี่ย เราจะเกิดความชำนาญอะไรขึ้นครับเราก็จะเกิดความชำนาญในการปรุงแต่งสร้างอารมณ์โลภโกรธหลงนะครับพอใจ ไม่พอใจดีใจเสียใจอะไรของเราก็ว่าไปตามเรื่องจากการเกาะเป็นตัวตนไอ้สิ่งนั้นเป็นมวล นะครับที่มาเกาะอยู่ในจิตเป็นคลื่นแห่งกรรมที่นำพาให้เราไปเกิด ที่ฝั่งสติก็แบบเดียวกันถ้าเราใช้มันบ่อยๆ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 นะครับ มันก็ ผมจะเปรียบเทียบเองเหมือนรถผมเปรียบเทียบอันนี้ บ่อย รถเนี่ยนะครับเราใช้เท้าเท้าเดียวเหยียบเรานึกว่าเท้าเนี่ยเป็นจิต ด้านหนึ่งเนี่ยมันจะเหยียบคันเร่งอยู่ตลอดเวลานะมันปรุงแต่งมันปรุงแต่ง แต่พอเราย้ายผ่อนคันเร่งขึ้นเห็นไหม รถมันก็ช้าลง นะ แล้วถ้ามาเหยียบเบรกโอ้โหรถก็มีโอกาสจะหยุดนั่นแหละครับ แบบเดียวกัน สติเนี่ยนะ แค่เรายกเท้าผ่อนคันเร่งมันก็เหมือนมีสตินะครับจะทำอะไร นะจะพูดอะไรจะคิดอะไรมันก็ค่อยๆใคร่ครวญแต่ถ้าเหยียบเบรกนี่มันกำลังเข้าสู่ทาง เข้าสู่ทางยังไงครับ ก็ ย้ำไปถึงต้นเหตุว่าเพราะความคิดในการปรุงแต่งมันเกิดมาเป็นมวลของกรรมที่เกาะอยู่ นะครับดังนั้นถ้าเรานะครับทำให้จิตมันไม่คิดซึ่งโอ้โหทุกคนก็จะบอกว่ายากซึ่งมันยากจริงๆนะวิธีทำจิตให้คิดก็ เหมือนที่ผมจะอธิบายว่าจิตมันมีการทำงาน อยู่ สองด้าน ปรุงแต่งกับสติ นะครับพอมีสติมันก็ไม่ปรุงแต่ง พอไม่ปรุงแต่งไม่ปรุงแต่งบ่อยๆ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 ซ้ำๆๆๆๆๆครับมันก็จะเกิดภาวะการว่างหรือการว่างไปเองแต่การว่างนั้นมันไม่ได้ว่างเหมือนการนั่งสมาธิหลับตาครับ มันจะเป็นการว่างที่เกิดขึ้นจากเรารู้เห็น สรรพสิ่งอะไรต่างๆแต่เราจะเฉยๆกับมันทำไมเราเฉยๆก็เพราะเราเข้าใจมันว่ามันเป็นเช่นนั้นเองถ้ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นคนเป็นอะไรมึงจะมีเรื่องมากกับกูเดี๋ยวมึงก็ตายกูก็ตาย อีห่าก็ตายกันทั้งนั้นนะไม่มีใครไม่ตายจะไปเรื่องมากทำไมนะสัตว์ หมูหมากาไก่เลี้ยงไว้ก็มันก็ต้องตายเรียกโศกเศร้าเสียใจให้มันเป็นมวลในจิตใจทำไมต้นไม้ปลูกมามันก็ต้องตายเพราะอย่าว่าแต่ สิ่งของที่ผมยกมาเลยแม้แต่โลกนี้วันหนึ่งนะมันก็ต้องแตกระเบิดไปตามสภาพมัน อันนี้ถ้าเราเข้าใจคือการปฏิบัติธรรม ทีนี้การสร้างสติที่ว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยทำยังไง อ๋อหยาบๆครับรู้ตัวทั่วพร้อมแต่ผมบอกแล้วประคำเนี่ยมาถูไป แต่เราจะเดินถูทั่วๆไปมันก็เหมือนคล้ายๆกับ คนบ้านะอยู่คนเดียวไอ้พวกนี้เวลาอารมณ์แรงๆนะแล้วเราเหวี่ยงกลับมาไม่ได้เราก็ใช้แรงๆหรือเราจะกระทืบเท้าเรากระโดดโลดเต้นอะไรนี่เป็นการทำสมาธิสร้างสติขึ้นแต่วิธีที่ดีสุดและทำได้ตลอดเวลาก็คือดูลมหายใจ พอลมหายใจมันเข้าออกนะที่พระพุทธเจ้า เรียกว่าอานาปานสติลมหายใจมันเข้าออกเราก็ดูไปพอเราดูลมหายใจบอกแล้วจิตเนี่ยนะมันยังมีคุณสมบัติต่อเนื่องมีมันทำได้ทีละอย่างนะ พอมันดูลมหายใจมันก็ ไปคิดไม่ได้ เพราะมันคิดมันก็ไม่ได้ดูลมหายใจอ่ะเพราะถ้าเราดูลมหายใจเราจะรู้มีความคิดแล้วดึงกลับมาดูลมหายใจแล้วทำเรื่อยๆมันก็ ไปเข้าสู่วงจรเดิมที่ผมเรียนว่า ทำซ้ำๆๆๆนะมันเกิดความชำนาญจนเราเกิดความชำนาญในอานาปานสติเกิดความชำนาญท่านจะรู้ด้วยตัวท่านเองว่าท่านเจริญในธรรมท่านเดินมาถูกทางที่จะหลุดพ้น จากอะไรครับ จากสภาวะอารมณ์ต่างๆท่านจะค่อยๆเย็นลงสงบลงวางลงว่างมากขึ้นเป็นการว่างภายในนะครับก็ อนุโมทนาบุญสำหรับทุกท่านที่คิดปฏิบัติธรรม อนุโมทนาครับ
ไม่ว่าจะเจอความจริงแบบไหน เราต้องก้าวข้ามมันไปให้ได้ ทิพยประกันภัยไม่เคยหยุดพัฒนา เพื่อให้คุณกล้าเผชิญกับทุกความจริงได้ตลอดไป จริงจังกับภัยจริงใจกับคุณ เจ็ดสิบสอง ปี ทิพยประกันภัย